เป็น เลทรวยเลื่อนบารมี
แบบลุ้น
แบบลุ้นนะคะ4ลุ้นก็แกะไปพร้อมๆกันของเพิ่งมาถึงวันนี้เลย นะคะ ใช่ โอเค รวยรุ่นรวยเลื่อนบารมี ก็อันนี้ เราเช่ามา4ลุ้นนะคะ โอเค4ลุ้นครบถ้วนตามที่ส่งมา เดี๋ยว ลุ้นไปด้วยกันเลย มันมืดๆ แกะเลยใช่ไหม Luang Pho Phat เลทรุ่นรวยเลื่อนบารมี มาดูกันว่าจะได้รายการไหน อะไรอ่ะ หน้าชุบทองด้วย
อัลปาก้า
น่าจะเป็นอัลปาก้า หน้าชุบทอง เหมือนเนื้อเงินเลยอะหรืออาจจะเป็นเนื้อเงิน <laughs> อันที่หนึ่ง อันที่สอง มาลุ้นกันต่อ อันนี้แบบไม่ลงยา เนื้อเงินปะเนี่ย
อัลปาก้า
อัลปาก้า เดี๋ยวต้องไปดูรายการอีกทีอันนี้แบบไม่ลงยาขนาด4 บาท สวยงาม อันนี้มีดาวด้วย2994เลขมีดาวด้วย สวยมาก นี่จะเป็นพัดรุ่นเก่าก่อนเลื่อนสมณศักดิ์นะคะแล้วก็อันนี้เป็นไก่ ตรงกลางเป็น Luang Pho Phat
ลุงมาลุงมา
ไม่ได้สั่ง ต่อไปอันที่สอง นี่เหมือนกัน มันจะเหมือนเลย
ตกลงไม่ได้สั่งใช่ไหมเบียร์ เบียร์ ไม่ได้สั่ง
ไม่ได้สั่งไม่ได้สั่ง
อันนี้เลขสี่หลัก1534เหมือนกันเลย น่าจะรายการเดียวกัน มาดูอันสุดท้าย เหมือนกันแหละ <laughs> ไม่ได้ลุ้นเลยอะ ได้เหมือนกันเลยอะ เหมือนกันเลยสองเส้น มาดูเลขอันนี้เลขสามหลัก5492นะคะ มีเลขสามหลักก็ เรียบร้อยสี่ลุ้น สี่ลุ้น ได้เหมือนกันเลย เป็นขนาด4 บาทนะคะเลทพร้อมสาย รายการลุ้นก็ใครสนใจชอบ ทักเข้ามาได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์รุ่นเลื่อนบารมีนะคะเลทขนาด4 บาท ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะคะก็ฝากติดตามเพจของเราด้วยนะคะแล้วก็ช่อง YouTube วัฒนภักดีบารมีพระใหม่นะคะกด Subscribe ได้นะคะ ก็จะมีคลิปใหม่ๆลงอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ